ก็สวัสดีพี่น้อง ที่เคารพทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชน วันนี้ก็ได้มีการหารือกันของ กลุ่มคณะที่มีการแถลงข่าวไปเมื่อวาน นะครับ ก็ยืนยันว่าเราใช้ชื่อกลุ่มว่าเป็นพลังแผ่นดิน นะครับ ซึ่งเป็นการรวมตัวกันของหลายท่าน นะครับ ก็ไม่มีแกนนำให้ทุกท่านเป็นเป็นแกนนำกันทุกคน มีส่วนร่วมกันทุกคน วันนี้ก็ได้มีการประชุมกันอีกรอบหนึ่ง นะครับ ซึ่งก็อยู่ในระหว่างการหารือประชุมอยู่ แต่ก็ขออนุญาตมา แจ้งมติที่ประชุมคร่าวๆในส่วนที่สามารถ เรียนแจ้งพี่น้องสื่อมวลชนไปได้ก่อน นะครับ ก็ยืนยันว่าเราประกาศ ทำการชุมนุมในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ใช้เวลา ห้า ชั่วโมงตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป นะครับ เนื้อหา ที่หารือกันเบื้องต้น มีเนื้อหาที่สำคัญ บางประการที่จะต้องเปิดเผยกันในวันที่ ยี่สิบแปด นี้ แล้วคิดว่าเป็นเนื้อหาที่เป็นขั้นตอนทางกฎหมายที่ ยืนยันได้ว่า นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้กระทำผิดขั้นตอน และเอื้อประโยชน์ให้กับประเทศกัมพูชา นะครับ ซึ่งก็จะได้เปิดเผยกันนะครับ อย่างเป็นขั้นตอนพร้อมหลักฐานกันในวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ แต่ก่อนถึงวันที่ ยี่สิบแปด ที่ประชุมได้หารือกัน ได้ชักชวนพี่น้องประชาชน ทั้งประเทศ ได้ร่วมกัน แสดงสัญลักษณ์เป็นฝ่ายประเทศไทย ด้วยการติดธงชาติ นะครับ แสดงสัญลักษณ์ธงชาติ ในรถยนต์ของท่าน ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ส่วนตัว รถมอเตอร์ไซค์ รถจักรยาน หรือแม้แต่การแต่งกายที่สามารถยืนยันด้วยธงชาติได้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ้าผูกผมหรือว่าริบบิ้น ใส่เสื้อที่แสดงสัญลักษณ์ธงชาติ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ แล้วร่วมกัน รณรงค์ผ่านโลกโซเชียล ติด แฮชแท็ก ยี่สิบแปด มิถุนาเรามาแน่ นะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งในโลกโซเชียลนะครับ พี่น้องให้ร่วมกันติด แฮชแท็ก ยี่สิบแปด มิถุนาเรามาแน่ ซึ่งก็จะเป็นการรณรงค์ร่วมกันที่จะเดินทางมาที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ นะครับ นอกจากนี้ ภายในอาทิตย์นี้ตลอดทั้งวัน นะครับ ก็จะมีการรณรงค์กันรอบกรุงเทพมหานคร เพื่อเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนในกรุงเทพมหานครได้เข้ามามีส่วนร่วมให้มากที่สุดในวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ แล้วพี่น้องต่างจังหวัด เรียนบอกพี่น้องต่างจังหวัด ในวันพฤหัส ที่ ยี่สิบหก ขอให้พี่น้องแต่ละจังหวัด ได้ออกมารณรงค์ภายในจังหวัดของตัวเอง แล้วร่วมกันร้องเพลงชาติไทย ในเวลา สิบแปดนาฬิกาที่หน้าศาลากลางของแต่ละจังหวัดทุกจังหวัด เพื่อแสดงสัญลักษณ์ในการยืนยันเป็นฝ่ายประเทศไทย นะครับย้ำอีกทีหนึ่งว่ากิจกรรมรณรงค์ในกรุงเทพ เราก็จะรณรงค์กันตั้งแต่วันพุธ วันอังคารเป็นกิจกรรมที่ทำเนียบรัฐบาล นะครับวันพุธรณรงค์รอบกรุงเทพ วันพฤหัส ก็จะเป็นการรณรงค์ร่วมกันระหว่างพี่น้องที่อยู่กรุงเทพและพี่น้องต่างจังหวัด ให้รณรงค์ในจังหวัดของตัวเองและร่วมร้องเพลงชาติพร้อมกันในเวลา สิบแปดนาฬิกา นะครับ ส่วนวันศุกร์ก็ให้พี่น้องได้เดินทางมาสมทบ กันที่กรุงเทพมหานคร นะครับจะเป็นวันที่พี่น้องเดินทางมาแล้ววันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด เราจะมีกิจกรรมกันที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ อีกทั้งเรียนเชิญพี่น้องที่มีความชำนาญด้านศิลปะเรื่องของการออกแบบได้ช่วยการ ออกแบบภาพศิลปะเพื่อเป็นกิจกรรมรณรงค์นะครับเพื่อเป็นสื่อรณรงค์ในโลกโซเชียลกันนะครับสามารถออกแบบแล้วส่งเข้ามานะครับร่วมกันรณรงค์ได้ นะครับนี่ก็เป็น เป็นมติเบื้องต้นนะครับที่ที่เป็นกิจกรรมก่อนจะถึงในวันที่ ยี่สิบแปด นะครับส่วนเนื้อหา เรื่องของการยกระดับ กันต่อไปเนี่ยขออนุญาตที่จะประกาศไว้ในวันที่ ยี่สิบแปด นะครับแน่นอนว่า ในที่ประชุมก็ประเมินร่วมกันว่า ความดื้อด้านของ นางสาวแพทองธารชินวัตรคงจะยังไม่ ไม่ลาออกในเร็ววันนะครับมาตรการของพี่น้องประชาชนที่ออกมารณรงค์ให้คุณแพทองธารชินวัตรได้ลาออกนั้นก็คงต้องทำอย่างต่อเนื่อง ส่วนว่าจะยกระดับไปถึงขั้นไหน นะครับก็อยู่ในขั้นตอนของการหารือซึ่งจะขออนุญาตประกาศกันอีกทีอย่างเป็นทางการในเวทีวันที่ ยี่สิบแปด ที่จะถึงนี้นะครับ กิจกรรมวันอังคารก็เป็นกิจกรรมที่ ประกาศไว้ก่อนหน้านี้นะครับที่รณรงค์ให้พี่น้องประชาชนได้ร่วมกันลงลายมือชื่อนะครับในการที่จะไม่เห็นด้วยแล้วก็เรียกร้องให้คุณแพทองธารลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี นะครับก็จะยื่นที่ทำเนียบรัฐบาลรวมทั้ง แผ่นผ้าที่พี่น้องประชาชนได้ร่วมกันสื่อสารด้วยกันเขียนนะครับก็จะ สร้างความยาวให้มากที่สุดนะครับก็หวังว่าพี่น้องจะร่วมกันลงลายมือชื่อหรือแสดงความรู้สึกต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในกรณีคลิปหลุดนั้น นะครับเขียนความรู้สึกในในป้ายผ้านะครับแล้วเราจะเอาไปร้องทำเนียบรัฐบาลกัน ยังยังคงจุดยืนเดิมนะครับเรายังเรียกร้องให้ให้คุณแพทองธารแสดงสปิริตด้วยการรับผิดชอบนะครับต่อกรณีของคลิปหลุดนั้นด้วยการลาออกโดยทันทีนะครับแล้วรวมทั้งเรื่องของมาตรการทางกฎหมายนะครับเดี๋ยวก็ภายในอาทิตย์หน้าทางฝ่ายกฎหมายนะครับทนายนิติธรล้ำเหลือแล้วก็ทีมงานเนี่ยก็จะดำเนินการทางกฎหมายอีกแง่มุมหนึ่ง กำลังหารือกันอยู่ครับเป็นข้อเสนอหนึ่งในการการประชุมวันนี้เลย นะครับก็เป็นข้อเสนอหนึ่งว่าน่าจะเข้าร่วมน่าจะรณรงค์ไปยังพรรคร่วมรัฐบาล นะครับโดยเฉพาะรวมไทยสร้างชาติ นะครับนี่ที่ประชุมเสนอเลยว่า น่าจะเดินทางไป ยังพรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งยังไม่มีท่าทีที่ชัดเจน นะครับแต่พรรคประชาธิปัตย์ก็เขามีท่าทีชัดเจนอยู่แล้วก็คงไม่ไปนะครับ ก็อาจจะเป็นในวันวันพุธที่ที่จะทำกิจกรรมนั้นนะครับ ก็อยากให้มากที่สุดนะครับที่จะมารณรงค์ก่อนที่ถึงวันที่ยี่สิบแปดนะครับ ส่วนวันที่ยี่สิบแปดได้รับการติดต่อจากพี่น้องในต่างจังหวัดหลายจังหวัด นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้พี่น้องแต่ละจังหวัดก็ทำกิจกรรมของตัวเองอยู่แล้วนะครับวันนี้ที่โคราชนะครับในวันพรุ่งนี้ที่จังหวัดอุดรและหลายจังหวัด นะครับพี่น้องแต่ละจังหวัดก็สามารถทำกิจกรรมในแต่ละจังหวัดของตัวเองได้นะครับไม่ว่าเป็นชุมพรที่แสดงตัวไปก่อนแล้ว เรียกร้องให้พี่น้องต่างจังหวัดได้แสดงตัวนะครับยืนยันเป็นฝ่ายประเทศไทยกันในแต่ละจังหวัดแต่ในวันพฤหัสให้แสดงพลังร่วมกันทั้งประเทศ นะครับแล้วก็เดินทางมาสมทบกันในวันวันเสาร์ที่ยี่สิบแปดนี้ครับ ไม่กังวลหรอกครับเป็นในสิ่งที่ พวกเราประเมินไว้อยู่แล้วว่ายังไงเนี่ย ปรากฏการณ์ที่ผ่านมาตั้งแต่คุณทักษิณชินวัตรคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรจนมาถึงคุณแพทองธารเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่า เขามีความที่จะ เดินพยายามประจำ รักษาเสถียรภาพของรัฐบาลไปต่ออยู่แล้วนะครับอยู่ในการประเมินของของพวกเราอยู่แล้วดังนั้นเนี่ย การจะยกระดับไปถึงขั้นขนาดไหนยังไงเนี่ยก็ก็อย่างที่เรียนไปเมื่อกี้ว่าเดี๋ยวขออนุญาตประกาศบนเวทีวันที่ยี่สิบแปด ก็ยังเป็นแค่กระแสข่าวนะครับในที่ประชุมก็หารือกันเรื่องนี้กันกันอยู่นะครับแต่หลายคนก็บอกว่ามีความเป็นไปแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่ที่จะเป็นแบบนั้นอาจจะเป็นข่าวปล่อยออกมาเพื่อลดกระแสการเคลื่อนไหวของพี่น้องประชาชนมากกว่า นะครับอย่างที่เรียนไปเมื่อกี้ว่าประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาของรัฐบาลในระบบชินวัตรนั้นไม่เคยที่ยอมแพ้ง่ายๆนะครับการปล่อยออกมาว่าจะลาออกภายหลังจากที่ งบประมาณผ่านวาระสามแล้วนั้นเนี่ยผมคิดว่าที่ประชุมก็ยืนยันว่าอาจจะเป็นข่าวปล่อยเพื่อลดกระแสการเคลื่อนไหวของพี่น้องประชาชน ผมคิดว่าเป็นเรื่องของการไม่ยอมแพ้ต่อกระแสผมคิดว่าพรรคเพื่อไทยก็คงประเมินเหมือนคล้ายๆกับทุกคนประเมินการลาออกของนายกรัฐมนตรีเท่ากับเป็นการยอมรับความพ่ายแพ้ หรือแม้แต่การยุบสภาก็จะทำให้พรรคเพื่อไทยเองในกระแสที่ตกต่ำแบบนี้ไม่สามารถกลับเข้ามาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลได้ดังนั้นเนี่ยการดื้อดึงอยู่ไปขณะนี้ไม่ได้เป็นผลดีต่อพรรคเพื่อไทยเลย นะครับยิ่งไม่เป็นผลดีต่อคุณแพทองธารด้วย นะครับเพราะว่าเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นแล้ว นะครับดังนั้นเนี่ยการที่ดื้อดึงเขายังดึงเกมไปอยู่มีแต่ผลเสียต่อพรรคเพื่อไทยมากกว่า ผมว่า ตั้งแต่แผลแรกแล้วล่ะครับที่พรรคร่วมรัฐบาลต้องตัดสินใจ วันนี้สิ่งที่เราตั้งคำถามประชาชนตั้งคำถามคือว่าพรรคร่วมรัฐบาลยังคำนึงถึงเสถียรภาพเก้าอี้ตำแหน่งรัฐมนตรีมากกว่าความเป็นประเทศไทยหรือไง นะครับไม่จำเป็นต้องมีคลิปที่สองคลิปที่สามหรือภาพภาพหลุดออกมาต่อจากนี้แล้วล่ะครับ ใบเสร็จที่ฮุนเซนปล่อยออกมาในคลิปเสียงนั้นเป็นใบเสร็จสำคัญแล้วว่านี่คือขบวนการที่บั่นทอนอธิปไตยของชาติ นะครับดังนั้นเนี่ย แค่คลิปเดียวผมคิดว่าพรรคร่วมรัฐบาล ถ้ายืนยันในผลประโยชน์ของประเทศชาติ นะครับรักษาอธิปไตยของประเทศชาติผมว่าถึงเวลาที่จะยืนฝั่งประเทศไทยด้วยการลาออกจากพรรคร่วมรัฐบาลได้แล้วครับ ผมว่าเป็นเกมลดกระแส นะครับ สิ่งที่เราหารือกันแล้วก็มีเอกสารหลักฐานที่ชัดเจนว่าวันนี้มีความขัดแย้งอย่างชัดเจนระหว่างกองทัพกับรัฐบาล นะครับมันมีไทม์ไลน์ขั้นตอนอย่างที่ คุณสนธิญาณชื่นฤทัยได้ทำได้ได้อธิบายไปวันนี้ยืนยันว่าเรามีหลักฐานตรงนั้นเดี๋ยวก็คงจะเปิดกันที่ยี่สิบแปดดังนั้นเนี่ยการเดินทางไปที่ช่องบกเพื่อไปพบแม่ทัพภาคที่สอง ผมคิดว่าเป็นแค่การกลบกระแสข่าวความขัดแย้ง แต่แน่นอนว่าความขัดแย้งมันเกิดขึ้นแล้วคงจะคงจะดำเนินต่อไปแก้วที่มันร้าวแล้วยังไงก็กลับมาคืนดีไม่ได้นะครับผมคิดว่าฝ่ายกองทัพเองก็เข้าใจเรื่องนี้แล้วก็อึดอัดกับเรื่องนี้เพียงแต่ว่าไม่เปิดเผยความขัดแย้งออกสู่สาธารณะเท่านั้นนะครับ ผมว่า ฝ่ายกองทัพเองก็เสนอเรื่องของการตอบโต้ทางเศรษฐกิจอย่างชัดเจนนะฮะผมคิดว่ารัฐบาล การกดดันโดยไม่ต้องรบหรือไม่ให้การสูญเสียซึ่งเรายืนยันว่าการรบด้วยอาวุธเนี่ยมันเกิดความสูญเสียก็ไม่อยากให้เกิดการสูญเสียทั้งสองฝ่ายการตอบโต้ด้วยกำลังเศรษฐกิจเนี่ยเป็นการกดดันอีกรูปแบบหนึ่งที่เป็นความสูญเสียที่ประเมินแล้วน่าจะน้อยที่สุดแล้วสามารถฟื้นคืนได้การปะทะกันด้วยกำลังอาวุธความเสียหายที่เกิดขึ้นเสียชีวิตนี่เรียกคืนไม่ได้แต่เศรษฐกิจสามารถสร้างได้กำหนดขึ้นมาได้ใหม่นะครับดังนั้นเนี่ยมาตรการกดดันทางเศรษฐกิจยังเป็นมาตรการหนึ่งนะครับในการที่จะกดดันของประเทศกัมพูชาให้ได้